สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม มากันยัง เย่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 ไม่ได้เจอกันสักพักเลย ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้มั้ง เพราะว่าเจอกันล่าสุดก็น่าจะไลฟ์ครั้งที่แล้วเนาะตอนเปิด Nahida ซึ่งก็ถ้าใครได้ดูไลฟ์อย่างที่เห็นเลยนะฮะ Nahida ของเราออกเป็นธาตุสายฟ้านั่นเอง เออ ไหนวะ นี่ธาตุสายฟ้า ซี หนึ่ง นะครับผม อ่า นี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาบิวเขอชิงกันนะครับผม ก็ในปัจจุบันเนี่ยเขอชิงผมแทบไม่ได้เอามาเล่นอะไรเลย เพราะว่าถ้าให้พูดตามตรง ดี พี เอส สายฟ้าที่เก่งๆอ่ะมันมีตั้งเยอะที่ถ้าให้พูดตรงๆก็คือเก่งกว่าเขอชิงอย่างเช่นตัวของไรเดนโชกุนหรือว่าตัวของไซโน่นั่นเอง หรือไม่ว่าจะเป็นตัว sub ดี พี เอส ตัวอื่นอย่างเช่นฟิชหรือว่ายาเอมิโกะที่ตอนนี้อยู่ในตู้กาชาเนี่ยมันก็เล่นได้เหมือนกันอ่าดีไม่ดีเนี่ยดีกว่าเขอชิงด้วย แต่วันนี้เราจะทำให้เขอชิงของเราเนี่ยทำให้โลกรู้ว่าเขอชิงมันก็ยังดีนะเว้ยของความจริงมันไม่ใช่อะไรหรอกคือเราแค่เอามาประชดเฉยๆประชดกลุ่มดาวที่มันออกนั่นแหละ ซี หนึ่ง ก็ <laughs> โง่เง่ามาก ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าดีหรือไม่ดี เอาเป็นว่าอ่ามาเรามาเข้าสู่คอนเทนต์จริงๆของเราในวันนี้ดีกว่านะครับผม อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยตัวละครเวลแปดสิบแล้วเต็มเก้าสิบซึ่งถามว่าแปดสิบเนี่ยบางคนก็คิดว่ามันอาจจะพอแล้วแต่ว่าเวลาไปตีมอน Abyss เวลสูงๆเนี่ยความต่างของเลเวลเนี่ยมันอาจจะทำให้ damage เราลดลงไปได้เพราะฉะนั้นนะทุกคน สมุดที่เราเก็บไว้ให้ Nahida ธาตุไม้เราจะลงไปให้ Nahida ธาตุน้ำแข็งให้หมดเลย นี่อ่าเวลเก้าสิบส่วนอาวุธเรามีดาบ Black Sword อยู่ที่ก็คิดว่ามันได้อัตราคีมาเยอะ หรือว่าถ้าเราจะเล่นอากาเวทเนี่ย <laughs> ดีไม่ดีเราใช้ดาบอันนี้ได้ด้วยนะ แต่มันอาจจะดูพิเรนไปหน่อย เพราะฉะนั้นเรามาในเรื่องของ Artifact ดีกว่า ซึ่ง Artifact ตอนนี้ที่มัน base ของไอ้สายฟ้าที่เราจะมาเล่นอากาเวทเนี่ย ผมให้ไซโน่ไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาขโมยของไซโน่มาก่อนแล้วเราดูภาพรวมกันดีกว่าครับ อืมเรามาดู stat รวมมันก่อนดีกว่า อัตราคีเจ็ดสิบถือว่าเยอะนะ แล้วก็ความแรงคีหนึ่งร้อยเก้าสิบทุกคนว่าโอเคยัง หรือว่าเราจะลดในอัตราคีแล้วก็ไปเพิ่มความแรงคีดี ทุกคนว่าแบบไหนดีฮะ ผมว่าอันเนี้ยเออเปลี่ยนขนนกเนี่ย ขอเพิ่มคีตึงๆเหรอคีตึงๆคีตึงๆนี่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  ไม่ก็เปลี่ยนกับยาเอะนี่ เออ ดูกันดูกัน นี่ความแรงคิสองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยคิดว่ามันแรงหรือยัง คิดว่ามันแรงแล้วใช่ไหมแต่มันยังไม่แรงเว้ย เราต้องมาดูในพรสวรรค์อีกเพราะว่าการจะทำให้ตัวละครของเราแรงไม่แรงได้นะเนี่ย เราต้องอัพพรสวรรค์ด้วยนะอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะอัพ ulti นำอืม ulti นำแล้วอันดับสองเนี่ยเราอัพโจมตีธรรมดานำ มาเดี๋ยวเราจะมาอัพกัน อ้าว เฮ้ยมีไม่พอ เดี๋ยวเราลองไป craft ดูแล้วกัน ไปให้หมดเลย มาทุกคนตอนนี้ สมุดเราพร้อมแล้วแล้วเราจะมาบวกกัน นี่เงินเรามีมีเป็นล้านเนี่ยเออเราเตรียมไว้ให้เทพไม้สเปล่าเปิดไม่ได้ไม่เป็นไร เนี่ยเราอัพให้เทพไม้ที่ใช้สายฟ้าได้แล้วกัน <laughs> เออโอ้โหอันนี้ใช้เยอะเลยมีมงกุฎด้วยไม่เป็นไรเราอัพ skill ธรรมดาก่อนแล้วกัน อืมอันนี้เราขาด ไอ้ตัวนี้ ไอ้ Elemental Nectar นะฮะ อัพไปให้หมดเลย ไม่พอค่อยไปตีใหม่ เอ๋ นี่ เอ๋ย ขอถึงขั้นแปดเลยได้ไหมได้ได้ได้ผมคิดว่าขั้นแปดนี้ก็น่าจะถือว่า จะโอเคแล้วแหละเนาะเราจะมาลองใน Abyss กันละกันนะ เราจะมาดูกันว่าเทคเดียวผมจะผ่านไหมถ้าผมใช้ ทีมนี้อาคิ
急がないと。
สุดเบิ่มๆคือลือเดี๋ยวอันนี้นี่เราแปะธาตุก่อนแล้วก็ดูด อือหือ เปิดไปเลย นี่แล้วก็
聖なる来光。我が剣よ、
อืม
影に従え。
โอ้โหคิดละหกพันอย่างแรงบอกเลย
はっ、はっ、逃がさない。
นี่นี่โอ้โห
はっ、ほっ、行こうよ。
ขนาดไม่ได้
瞬く間に。
บัฟ ของคาซึฮะนะแต่เกี้ยยังสี่พัน อย่างแรง อุ้ยเบนเน็ตว้าว
雷に捧ぐ。
ไหน
健康よ、世の乱れを切り
ดูสิอูนี้หกพันโห
急がないと。
อย่างแรง
のごとく。
อืม โอ้โหตีฮิตละสามหมื่น โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากแม่
瞬く間に。
อืม อืม
来戦。やっ、行け。
อืม อืมอืม อืม แล้วก็นี่
逃がさない。
อืมโอ้โหเจ็ดพันตึงๆทุกคน โอ้โอ้โห อันนี้ขนาด อืม
瞬く間に
อู้นี่ อืม ยังใช้ได้อยู่ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อืม โอเค โอเคบอ โอเคอยู่
急がないと。
โอเค ตอนแรกแปะสายฟ้าก่อน โอ้โห
翼よ。
อือหือ ไม่รู้แหละ ตอนนี้ rotation ยังไงไม่รู้ รู้แค่ว่าแรงมาก เบนเน็ตเร็วลูก กูดาวให้เสร็จ เออ สาระ อืม
瞬く間に。
โอเค อันติพร้อม ใจพร้อม เราทำได้
乱れを切り尽くせ。陣営のごとく。
อึ๊ส
翼よ。瞬く間に。
เอ้ย จบอย่างเร็วทุกคน งี้ก่อนแล้วกัน ไม่ต้องสนโรทง rotate อะไรหรอก อันนี้เก็บไปก่อน อ่ะฮะ สักพักแล้วมันจะบินใช่ไหม ยิงไปหนึ่งอัน ยิงไปสองอัน จากนั้นก็อันนี้ปาดหนึ่งที อันนี้ ulti เออ ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในหัวของผมหมดแล้วทุกคน ว้าว นี่อันนี้ก็นี่แล้วก็ปาด อืม perfect ทุกอย่างมันคือการคำนวณเว้ย แม้ว่าเราจะเป็นลิงหรือวานอน เราก็สามารถคำนวณได้เหมือนกัน อย่างเท่เลย skin ราคาสิบโล <laughs>
我が剣よ。
อืม โอ้โห satisfy มากครับ จังหวะนี้ มันบินอีกแล้ว อืม เออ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 อู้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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ซาร่าเราเกือบตาย คุโจโจทาโร่ เอ้ย คุโจซาร่า
健康よ、世の乱れを切り尽くせ。
โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
瞬く間に。
อืม อันนี้อันติพร้อมยัง อันติพร้อมยัง ซาร่าไป ไป อืม โอเค โอเค นิดเดียว นิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ ปิน แต่ก็นั่นแหละครับ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ไม่มีหญิงให้ติดแต่อย่างใด ก็นะ ไว้เจอกันในครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือวิดีโอก็ตามนะฮะ สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า อันติก่อนไป จุบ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 